ฟังเสียงกิ๊กเกอร์ค่ะ
Hier hebben we de stier.
แกก็ไปสู้กันไว้สิ
En daar.
Daar is het lawaai. Kijk, kijk, benas. Kom eens zien. Kom eens zien. Je ziet zijn lawaai. Eh, eh. Je ziet? Nee, daar. Heb je gezien?
Ja,
Nee?
Hier hebben we een kikker op het land gevonden. Ah, is gesprongen.
Oh. En hier een.
Misschien vinden we ze in.
Oh. Ik.
Kijk, daar nog een groene.
Ja. Ja, nog een groenetje.
Het ook niet te dicht.
Kijk, zo. Ik. Alitik. Alitik. Alitik.
Oh, haal mijn, haal mijn broer. Kunnen we even terug?
Ja, oké.
Want mijn broer zegt dat hij naar huis is, is weggelopen en zegt dat hij naar huis gaat.
Kijk, kijk hier. Heel groot. En doe een keer.
Mm. Ik wil een, maar ik wil een kikker pakken.
Kijk. Dat,
Mm.
kijk hier.
Jana, ga maar, ga maar met Tinsen halen voor mij, please. Ik kan het niet. Oh, en daar hebben we ook een mooie eend.
Oh.
Daar hebben we ook een mooie eend. Ja. Dag lelijke eend.
Kijk. Kijk hier. Ik kan ik helemaal.
Pak die, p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 lease.
Dat gaat niet gemakkelijk.
Maar papa, probeer, probeer.
Proberen.
Nou.
Laat zien. Op. <laughs> ตัวใหญ่มาก ดูสิ ไม่หนีเลยพี่น้องจ๋า จัมโบ้มาก ลองจับสิ อ๊อบ <laughs> ไปทางนู้นแล้ว เอ๊ะ ทางนู้นแล้ว นะคะ ใต้ใบไม้เนาะ เห็นไหมเอ่ย โอ้ย <laughs> ไปไกลอย่าเพิ่งโดดไป สังเกตอยู่ตรงตอไม้นะคะพี่น้องคะมาดู ขยายเข้ามาเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวค่อยดูเดินเข้าไป เดินเข้าไป มาดูมันเตรียมดีดขาแล้วนะคะพี่น้องคะ
เมื่อกี้ให้ได้เห็นไหม
นี่ เห็นไหม
เห็นสองสองตัวสามตัว
ไหนอะ
สามตัวตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว
สามตัวสามตัว เฮ้ย นี่กบ
สี่ตัว
กบบ้านนี้จะขึ้นมาตากแดดนะคะพี่น้องอู้
ตัวนี้ไง
เยอะมาก
นั่นน่ะ
เยอะมาก
นั่นน่ะข้างบนน่ะ น้ำ
นี่ นี่เอาเต็มเต็มอันนี้เขียดบ้านเฮาเลยเนี่ยเป็นตาออมบ่จะว่า บอยอยากได้ออมเด้เนาะ เออ บ่กล้าจับเดี๋ยวฝรั่งตลก นะฮะ บ่มีให้ทุบเขียดให้ คิดถึงสมัยเด็กเราเลยเนาะโอ้โหไม่หนีอย่าดาเก๊ก สองตัวนี้ไม่หนี อันนู้นใหญ่ๆเลย ในน้ำสีเขียว มาตื่นเต้น ธรรมชาติกันนะคะพี่น้องคะ เยอะมาก อ่ามีอุ้ยหัน ยาดาคุบดิคุบกบสองตัวนี้ดิ
เก็บ
ยาดาจับดิ
ไม่
ไม่ เอาไปกวนเขาไม่ยอมหนีนะเนี่ย เออเขาไม่หนีด้วย ปล่อยฉันฉัน <laughs>
ฉันจะอยู่ในน้ำ
อย่ายุ่งกับฉันฉันจะอาบแดด
ฉันหนาวนะ
อย่าดากวน วันนี้มีแดดปล่อยให้ฉันตากแดดโอ้ไม่หนีจริงๆ <laughs> ไม่หนีจริงๆไม่อยากลงน้ำอ่ะ สิ ไอ้เยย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 
เข้าไปแล้ว
ยาดาแกล้งเขียดนะพี่น้องค่ะ เฮ้ยธรรมชาติแสนสวย อบ <laughs> ดูสีเขียวเขียวนุ่น สีเขียวเขียวนุ่น อุ๊บอุ้ย
ดูสิ
อุ้ยอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเขียดตะปาดไหมอะโอ้ ตัวใหญ่มาก
ชนเลยชนเสาเลย
อ่าฮะ ส่วนต้นกอโพง โอ้ยาดาแกล้งเขาอ่ะ
โอ้ ยน้ำกระเด็น น้ำกระเด็น
ตามไปดูสิ
น้ำกระเด็นเลยเหรอ
มันจะมีอีกไหม
น้ำกระเด็นใส่หน้าเลย
ยาดามากวน ยาดา ยาดามากวน เขียดตะปาดนะคะพี่น้องคะ
ตัวนึงกระโดดใส่มัน
อ่าเนี่ยใช่ไหมลองมาดูกันสิว่าอยู่ไหน ตามยาดาไปเลยโอ้โห
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ตกใจหมดเลย ตัวนี้ไม่เอ้า <laughs> โดดชนต้นโพงเลยนะคะ อยากให้เห็นมากเลยพี่น้องจ๋าเยอะมาก
เอ๊ะ นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมจ้องดูนะ ดูว่ามันจะโดดหนีเรานู่นอู้ยอยู่ข้างบนก็มีนู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหมยายดาเห็นตัวกบไหม
เห็นค่ะเห็น
ใครเห็นตัวกบในกล้อง ไอ้ไม่ใช่กบเขาเรียกว่าเขียดตะปาด อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ย อย่าพึ่งดิ
มานี่ ออกมาสิ
โอ้
ตกใจ
เอามาส่องเขียดกันนะพี่น้องค่ะ ส่องเกียร์เบลเยียมบ่ายสาม ครับผม น้องไอซ์อยู่ไหนลูก
Hier hebben we een kikker op het land gevonden.
โอ
Ah, is gesprongen.
้ en hier in โอ
Misschien vinden we subiet nog een.
้ย Ik
Kijk, daar nog een groene.
ja ja nog een groenetje.
Welke is dit?
Ja, zo. Ik Alitik Alitik Alitik.
Oh, haal mijn, haal mijn broer. Kunnen we even terug?
Ja, oké.
Want mijn broer zegt dat hij naar huis is, is weggelopen en zegt dat hij naar huis gaat.
Kijk, kijk hier. Heel groot. En doe een keer.
Mm. Ik wil een, maar ik wil een kikker pakken.
Kijk. Dat,
Mm.
kijk hier.
Ja, maar, ja, maar, ja, maar ze met vissen halen voor mij, please. Ik kan het niet. Oh, en daar hebben we ook een mooie eend.
Oh.
Daar hebben we ook een mooie eend. Dag lelijke eend.
Kijk. Kijk hier. Ik kan ik helemaal.
Pak die, pak die, pak die, pak die. Please.
Dat gaat niet gemakkelijk.
Maar papa, probeer, probeer.
Proberen.
Ja.
Laat zien. Op. <laughs> We zoeken, waar is dit? Ja, het lawaai. Kijk, kijk, bijna. Kom eens zien. Kom eens zien. Je ziet zijn lawaai. Eh, eh.